ผลหนึ่งค่ะอย่างเช่นถ้าว่าเขาเจอเกินความแล้วนะเกินความแล้วใช่ไหมอย่างเช่นตอนนี้เขาควบคุม
นี่ เป็นบรรยากาศตอนเช้าในเมือง
สี่สิบกิโลคุณวิ่งไปหกสิบกิโลนะอย่างนั้นปรับคะแนนหกคะแนนก็ปรับครึ่งหนึ่งค่ะ
หนานหนิงนะครับ เรากำลัง ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ
แล้วตอนนี้รถเล่นมานะฮะอันนี้เรียกว่าสะพานเออเฉียวค่ะอันนี้เป็นสะพานอันที่สองค่ะในแม่น้ำยงเจียงนะข้างล่างนะบริเวณนั้นนี้นะคะก็เป็นแม่น้ำยงเจียงค่ะแม่น้ำยงเจียงนะก็เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะที่ไหลผ่านตัวเมืองหนานหนิงค่ะแล้วก็เลยท่านลองสังเกตนะฮะที่สองข้างเห็นไหมที่ตลิ่งอ่ะข้างบนมีคน
แม่น้ำ กลางใจเมือง
แต่อันนี้ที่ดินนะเขาไม่ได้ของเอกชนเหมือนกันค่ะในบางครั้งถ้าว่าอย่างเช่น
ก็ เช้าวันนี้นะครับเราจะไปดูงานกันที่
เอ่ออย่างเช่นเขาต้องการเอ่อทำขยายหรือว่าต้องการสร้างสะพานพวกนี้นะอ่าอันนั้นที่ดินเขาก็เอาไปใช้ค่ะของรัฐบาลก็
มหาลัยกวางสี สังเกตรถที่เขาใช้นะครับ จะเป็น รถยนต์ที่เป็นรถเก๋ง แล้วก็จะไม่มีรถปิกอัพ รถเวลาที่เขาต้องการ ขนของจริงๆ จะเป็นรถที่ เหมือนรถสี่ล้อเล็กบ้านเรานะครับ
แล้วก็ตรงไปที่ดอกไม้เลนไม้ประจำเมืองหนานหนิงก็เรียกว่าต้นเป็ดขาวค่ะ แล้ว มันเป็นต้นมะม่วงอีกพันหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นเขาเรียกกันเรียกว่ามะม่วงไข่ เขาจะสุกในช่วงมิถุนายนนะเสร็จแล้วคุณต้องไปให้คนที่ตำรวจคมนาคมในแถวนั้นเซ็นให้คุณ บอกว่าผ่านนะที่เขามาเรียนเข้าคอร์สผ่านนะจึงจะสามารถไปสอบ สอบข้อเขียนค่ะอันนี้ยืนอยู่ในถนนมาช่วย
ก็ เวลามีอุบัติเหตุนะครับ
คมนาคมก่อนค่ะนั่นนี่เป็นข้อที่หนึ่งนะแล้วข้อที่สองนะก็คือไปสอบปาก
รถชนกันก็
เขียนค่ะ
ถ่าย ถ่ายร่องรอย
แต่ไม่ได้ใหญ่มากหรอกใช่ไหมเนื่องเนื่องจากคือแต่ก่อนรถไม่ค่อยมีไงปรากฏว่าคนที่ขับรถนะคนขับนะก็ถือว่าเขาเป็นอาชีพนะ <laughs> ถือว่าเป็นอาชีพด้วยค่ะไม่เหมือนเมืองไทยนะแต่บางครั้ง ทำไมคือเมืองจีนเขาถือว่าเป็นอาชีพของเขาค่ะเขาไม่ได้ถือว่าเป็นลูกจ้างนะคะอ่ามัน